มื้อนี้ลมนรกแตกวันที่ 10 มกราคม ทดสอบอีแกก ขนาด 2 เมตร แต่ว่าลมแรงแรงจังได๋สิยากกระบาด เอาหางมาใส่นี่เนาะ นี่เป็นจังได๋บาด สวยงามมาดเท่มาดเข้มสไตล์ว่าวอีแกกใส่หาง ขนาดใส่หางมันยังแล่นปานนี้ ถ้าบ่มีหางนี่มันสิแล่นส่ำใด แรงเหลือเกิน มาเฮ็ดให้มันกินลม ให้มันอิ่มๆ ซะก่อน มื้อใดลมเบาจัด สวยงามเหลือเกิน โอ้ย บาดได้แต่อีแกกใส่หางนี่มันงามเด้อนี่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอ้ย บ่ต้องเฮ็ดยากบาด แต่ว่าเฮ็ดมันเป็นรูปเป็นทรงแนวนี้ล่ะ ใส่หางมันโลดบาด มันพันพังยายพังยาย ลอยลายลอยลาย นี่คือสิกระโปรงหางเครื่องหมอลำก็บ่ปาน หางก็แกกออกกว้างดี เอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งหางเพิ่น พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ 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 เอ้ย ปล่อยเชือกขนาด 10 เมตร ลมแฮงอะนะ มื้อนี้บ่ได้ปล่อยหลาย กินลมก่อน เพิ่นบ่ได้กินลมจักเทื่อ ปีกไอ้กง ปรับความเคยชินกับแรงลมซะก่อน ให้ลมอ่อนจั่งจัดกัน ลมแฮงแบบนี้จัดบ่ได้ บ่ใส่หาง ใส่หางมันยังเซวปานนี้นี่ โอ้น่ะ โอ้น่ะ ตั้ง เดี๋ยวสิเอาเข้าลงอีก น่ะ สวยงาม สวยงาม โอ้ย ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวปรับเข้าลงอีกหน่อยก่อน เฮ้ย ติดหัวบ่ล่ะ มันก็เสียวแฮง อยู่ดอกเว้ย งาม หรือพี่น้องว่าจั่งใด งามบ่ งามคือข่อย <laughs> เอ้ย มันมิติอีกมิติหนึ่ง เปิดใจมองให้กว้างๆ แล้วคุณจะเห็นความงามของว่าวอีแกกใส่หาง มันคือนานเอากูลงแต่มันว่า กูเมื่อยแล้ว กูสู้บ่ไหวแล้ว กูลงเองก็ได้ <laughs> เรียบร้อยบ่ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดเครามันนอนอีกหน่อย ตามคน <laughs> โอ้ย เธอดิ้นรนเอาชีวิตรอด สู้ลมอย่างขนาด ขนาดดึงเคราลงอีกเลยนี่ เออ สู้ไปลูก สู้ไป เกิดมาเพื่อสู้เพื่อซนนั่นละ ว่าวอีแกกนี่เขาออกแบบมาให้หัวแหลมหางเวอร์ ในการทะลุทะลวง ในการสู้หัวสู้หัวซน หัวดันไปลูกดันไป <laughs> ดันต้องสู้ให้ได้ เออ ว่าวอีแกกเขาออกแบบมาเพื่อสู้ซนโดยเฉพาะ ทะลุทะลวง ต้องรอด มึงต้องรอด เออ น่าน โอ้ย ขนาดใส่หางก็ยังแซวขนาดนี้ บ่อยากคิดว่าถ้าบ่ใส่หางนี่มันสิแซวขนาดใด เอา เอา เออ ดีในสามโลก <laughs> เออ เฮ้ย มันละสวยงามกระดอดปะ ผู้ใดบ่เคยใส่หางว่าวอีแกก ลองใส่มันเลย มันงาม มันพลิ้วไหว มันบาลานซ์ตา มันงามหูงามตา มันลงตัวสมดุลไปเบิด รวยลาย รวยลาย อ่อนช้อย พลิ้วไหว ลงตัว เออ ลองใส่เบิ่งเด้อ จะเห็นความงาม โอ้ย มึงอย่ามาทางนี้เลย <laughs> เออ กูได้เป็นผู้ปล่อย มึงหันมาหยังทางนี้ <laughs> แฮงมื้อนี้ลมนรก เลยเอามาปล่อยกินลมซื่อๆ ดอก ใส่เชือกสั้นๆ อ่ะ เบิดลมแล้วบาดนี้